สวัสดีค่ะ วันนี้นักสืบพามาพบกับ Black Edition โฉมใหม่โฉมปัจจุบันนะ โคตรหล่อเลยลูกค้าจ๋า คันนี้เปลี่ยนนะคะ พัฒนาจากเครื่อง 2.5 มาเป็นเครื่อง 2.3 นะ คันนี้เลขไมล์ 6,000 กิโล คุ้มๆไปเลยนะคะ ปี 2023 กับเลขไมล์แค่ 6,000 เปิดราคาขายคันนี้ 619,000 บาท ป้ายแดงตัวนี้จะขายอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ สีจะเป็นสีเทานมนะลูกค้า คันนี้นะคะน็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยนะคะ แบตเตอรี่ถ้าเกิดเก่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะคะ เบรก ABS เลยแผ่นกันความร้อนอยู่ครบ งวดตลอดสัญญาคันนี้ 1,500 บาทฟรีดาวน์นะคะ ถ้าเกิดอยากให้ผ่อนถูกลงนะคะ แนะนำวางดาวน์เพิ่มมาได้เลย โฉมหน้าหล่อหน้าใหม่หน้าใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ ไฟเขาเล่นใหญ่มากเลยนะคะ ฝั่งนี้4ดวง อีกฝั่งหนึ่ง4ดวงรวมเป็น8ดวงนะคะ ถัดหน้าแม็กอลลอยติดรถนะจ๊ะ กระจกข้างเป็นนี่สีดำหูดำนะคะ มีไฟเลี้ยวแล้วก็คันนี้เป็นกล้องรอบคันนะจ๊ะ ภายในก็จะเป็นระบบกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะ เบาะหนังนะคะ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไปได้เลย นี่เลยนะคะ มีจอมีกล้องถอยให้นะ กล้องรอบคัน 360 องศานะคะ เบาะหนังด้านหน้า ด้านหลังก็เบาะหนัง แอร์หลังก็ให้มา แล้วก็มีที่เสียบสายชาร์จ USB ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สวยๆ บางเดิมนะคะ ด้านหลังเซ็นเซอร์ 4 จุดนะ กล้องถอย แล้วก็ liner นะคะ สังเกตได้เลยไม่มีการเจาะสะอาดแล้วก็ใหม่นะคะ คือบอกเลยนะว่าใครที่แบบว่าเป็นสาวกนาวาร่าอยู่แล้วนะคะ ที่สนใจเราก็เล่นนาวาร่ามาตลอด บอกเลยว่าราคาดีมากคุ้มมากนะคะ แล้วฟังก์ชันก็ครบ และเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ประหยัดทุกอย่างนะคะ ให้มาเยอะจริงๆ ใช้งานก็ดีด้วย สำหรับ FC นะคะ สนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ เบอร์โทรด้านล่าง ลิงก์ไลน์หน้าช่องต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ้า